สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้หญิงจับคนเดียวหรือใครไปส่ง หากไม่มีใคร ร้องได้สำนี้แหละ ร้องเพลงไม่เคยจบเพลง มาจ้า มาจ้า วันนี้ต้มผักกาดด้วยจ้า ผักกาดจ้อน ต้มผักกาดจ้อนหรือผักกาดดอกเหลือง คนไทยเขาเรียกผักกาดกวางตุ้งดอกนะคะ ผักกาดกวางตุ้งดอกเหลืองจ้ะ นะคะ อ๋อ ชื่นใจ เข้าร้านอาหารแบบนี้นะคะ อาหารแบบนี้คุณเข้าร้านอาหารคุณหากินไม่ได้นะคะ เขาไม่ต้มให้คุณกินหรอกค่ะ ต้มผักกาดเนี่ย คุณเข้าร้านอาหารไป คุณสั่งว่าเอาต้มผักกาดหนึ่งถ้วย เขาก็จะบอกคุณว่า อยากกินต้มผักกาดกลับไปต้มที่บ้านค่ะ นะคะ อาหารแบบนี้อยากกินก็ต้องทำเองนะจ๊ะ ไม่มีขาย อาหารคลีนๆ นะคะ วันนี้ วันนี้กินอาหารคลีนๆ slowly slow life green green นะคะ ชื่นใจ ลวกคอ ผักดอง ขาดไม่ได้ค่ะ นะคะ ฉันไปเอาไข่ต้มแป๊บหนึ่งนะ แค่มาแล้วจ้ะ ว้าย เมมจะเต็มอีกแล้ว ไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ เป็นเหมือนกันไหมคะ อายุเยอะฟันไม่ค่อยดีเลยอะ กินอะไรก็เสียวฟัน กินอะไรก็เสียวเสียวฟัน กินผักก็ต้องกินโปรตีน นี่ค่ะ โปรตีนของเรานะคะ ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ <laughs> เนื้อนมไข่ ผัก ข้าว แป้ง ผักดงผักดองนะคะ วันนี้แดดออกแล้วเด้อ ลูกชายไปโรงเรียนแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเล็มต่อ บ๊ายบาย